มาหัดอ่านไดอะแกรมของเบรกเกอร์กันครับ เพื่อดูว่าในไดอะแกรมเนี่ยมันบ่งบอกอะไรได้บ้าง เป็นช่างไฟฟ้าก็ต้องอ่านไดอะแกรมให้เป็นด้วยนะครับ ซึ่งในไดอะแกรมเนี่ยมันจะมีรายละเอียดอยู่เยอะเหมือนกันครับ ซึ่งสิ่งแรกที่จะบ่งบอกได้ก็คือเบรกเกอร์ตัวนี้เนี่ย เป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์ของ CT คล้องสายไฟอยู่เห็นไหมครับ ตรงเมาส์ชี้เนี่ยอันนี้เรียกว่า สัญลักษณ์ของ CT ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของห่วงคล้องสายไฟอยู่ ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเบรกเกอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วครับ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเบรกเกอร์ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วก็คือปุ่ม test นี่ครับ ถ้าเห็นปุ่ม test ก็รู้ได้ทันทีครับว่าเป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว แล้วในไดอะแกรมก็ยังระบุขั้วจ้ำสายไฟไว้ด้วยนะครับว่าจ้ำสายไฟเข้าด้านไหนออกด้านไหน ซึ่งหมายเลข1ก็จะเป็นขั้ว L ด้านไฟเข้า หมายเลข2เป็นขั้ว L ด้านไฟออก ส่วนขั้ว neutral ผู้ผลิตก็จะใส่ตัว N ไว้อย่างชัดเจนครับ ซึ่งขั้วจ้ำสายไฟของสาย neutral เนี่ยด้านไฟเข้ากับด้านไฟออกเนี่ยสามารถสลับกันได้ครับ แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยถ้าสาย L เข้าด้านบน สาย neutral ก็ควรจะเข้าด้านบนด้วย เพื่อป้องกันการสับสนครับ เมื่อสาย L ด้านไฟเข้าอยู่ข้างบน สาย neutral ด้านไฟเข้าก็ควรอยู่ข้างบนด้วยเช่นเดียวกันครับ เพื่อจะได้ไม่สับสน และนอกจากนี้ในไดอะแกรมก็ยังบ่งบอกไว้ด้วยว่า เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตัวนี้เนี่ย เป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว ประเภทที่มีเครื่องป้องกันกระแสเกินด้วย หรือประเภท RCBO นั่นเอง ก็คือมันจะมีสัญลักษณ์ของกลไกในการตัดวงจรอยู่เห็นไหมครับ ตรงเมาส์ชี้เนี่ย เป็นกลไกในการตัดวงจรชนิด Thermal Magnetic Trip ก็คือมีกลไก 2 ชนิดต่ออนุกรมกันอยู่ กลไกในการตัดวงจรที่เป็นสัญลักษณ์โค้งๆตรงเมาส์ชี้เนี่ย อันนี้เรียกว่ากลไกอาศัยความร้อนในการทริป หรือที่เรียกว่ากลไกชนิด Thermal Trip ส่วนที่เป็นเหลี่ยมๆข้างบนเนี่ยตรงเมาส์ชี้เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของกลไกในการตัดวงจร อาศัยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำในการทริป หรือที่เรียกว่ากลไกชนิด Magnetic Trip ซึ่งกลไกทั้งสองชนิดนี้ต่ออนุกรมกันอยู่ แต่ว่ากลไกในการตัดวงจรเนี่ยติดตั้งไว้เฉพาะขั้ว L ขั้วเดียวเห็นไหมครับ ฝั่ง neutral เนี่ยเป็นเพียงสะพานไฟเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตัวนี้ มีกลไกในการตัดวงจรที่ขั้ว L ขั้วเดียวครับ และนอกจากนี้ไดอะแกรมก็ยังบ่งบอกด้วยว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตัวนี้เนี่ยมีลักษณะการทำงานแบบ VD ก็คือแบบ Voltage Dependent ก็คือต้องมีไฟเลี้ยงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วย ดูตรงเมาส์ชี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีสัญลักษณ์ของสายไฟ 2 เส้น ซึ่งสายไฟเส้นหนึ่งเนี่ยจ้ำจากสาย neutral ไปเข้าวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนสายไฟอีกเส้นหนึ่ง จ้ำจากสาย L ไปเข้าวงจรอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้เรียกว่าสายไฟชุดไฟเลี้ยงของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับ ซึ่งวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็คือกลไกในการตัดวงจรชนิด electronic trip นั่นแหละครับ ถ้าเห็นสัญลักษณ์สายไฟ2เส้นแบบนี้เนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่าเป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่มีลักษณะการทำงานแบบ VD ครับ ก็คือเป็นแบบที่ต้องมีไฟเลี้ยงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยครับ ถ้าสาย neutral หลุดเนี่ยเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าไม่มีไฟเลี้ยงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับ ซึ่งจะแตกต่างกับเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่มีลักษณะการทำงานแบบ VI เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่มีลักษณะการทำงานแบบ VI มันจะไม่มีไฟเลี้ยงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีแรงเคลื่อนเกิดขึ้นที่ CT มันก็จะเอาแรงเคลื่อนและกระแสที่เกิดขึ้นจาก CT เนี่ย ไปขับวงจรอิเล็กทรอนิกส์ แล้วสั่งปลดวงจรครับ ก็จะแตกต่างกันครับระหว่าง VD กับ VI เป็นช่างไฟฟ้าต้องดูไดอะแกรมให้เป็นด้วยนะครับ อย่างน้อยจะได้จำสายไฟเข้าถูกด้าน จะได้ไม่สลับขั้ว และอย่างน้อยจะได้เลือกเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วเนี่ยใช้งานได้ถูกต้อง